สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่ 11 ค่ะ โอ้ยรถเป็นอะไรเนาะเนี่ย วันนี้วันที่ 11 นะคะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 11 ตุลาคมค่ะ 2564 นะคะ นี่คุณแม่สาวดำก็ จะไป สั่ง นะคะ จะไปสั่งของทุกอย่างที่เตรียมที่จะไหว้วันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพ่อปู่บอกว่าให้ไหว้วัน อังคารค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ ก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่นี้สาวดำก็จะมาบอก FC ทุกท่าน นะคะ ก็เป็นข่าวดีค่ะ ข่าวดีนะคะ คือว่า พ่อปู่ ศรีสุโธนะคะ ท่านจะให้ลูกสาว อยู่ในชุดขาว ในวันเริ่มวันพฤหัสจะถึงนี่ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ อังคารไหว้นะคะ ไหว้บวงสรวง ทั้ง3ชุดค่ะ มี หัวหมู1หัวไก่1ตัว มีผลไม้9อย่าง มีดอกไม้ธูปเทียน มีพวงมาลัยทั้งมาลัยสดทั้งมาลัยแห้งที่จะ ไหว้ทั้ง ไหว้ขอพรไหว้ รับทรัพย์เนี่ยไหว้รับทรัพย์นะคะ ทั้งหมด3ชุดด้วยกันค่ะ คือพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ชุดหนึ่ง พ่อปู่สวงพ่อปู่หมุนชุดหนึ่ง อาม่ากับปู่เจ๊กชุดหนึ่งค่ะ สาวดำก็ จะขับรถไหวนะคะ คือท่านไม่ให้ คือให้ถือศีลไม่ให้ คือไม่ให้อยู่ในความสวยความงามนะคะ ก็คือปฏิบัติ นะคะ ในวันเริ่มจากวันพฤหัสก่อนหวยออกค่ะ นะคะ สาวดำก็ยินดีที่จะทำตาม นะคะ สาวดำก็ยินดีที่จะทำตามค่ะ คือตื่นขึ้นมามีหน้าที่อาบน้ำสีฟันแปรงเท่านั้นนะคะ ท่าน สาวดำก็ยินดีที่จะทำตามที่ พ่อปู่บอกค่ะ สาวดำก็ทำตามที่พ่อปู่บอกมาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วนะคะ FC ทุกๆท่านก็จะเห็นว่าสาวดำนั้น ตั้งแต่ได้รู้จักกับ พระน้องพระหลาน แล้วก็คำสั่งพ่อปู่คือให้ดูแลพระน้องพระหลาน ห้ามทิ้งกันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สาวดำเป็นพี่ก็ต้องดูแลพระน้องพระหลานพ่อปู่สั่งไว้ตั้งแต่ครั้งแรก ตั้งแต่เจอกับพ่อปู่สาวดำก็ยินดีที่ทำตามพ่อปู่ถามว่าเชื่อไหมสาวดำเชื่อค่ะ ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ท่านให้ลูกสาว ต้องถือศีล ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ซึ่งอยู่ในชุดขาว ไปตลอด นะคะ แล้วท่านก็ให้เริ่มใส่ในวันพฤหัสนี้ ค่ะ และท่านจะเปิดโชคเปิดลาภให้ ได้สร้างสวนธรรมได้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่สาวดำขอท่านไว้ที่สาวดำ ปฏิญาณตนไว้นะคะ FC ของสาวดำทุกคนที่เป็น FC ของสาวดำตัวจริง ติดตามมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เปิดช่องมา ก็จะรู้ ว่าสาวดำเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาและทำตามสัญญาที่ให้ไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นข่าวดีค่ะ ที่วันนั้นวันเวลานั้นก็มาถึง ก็คือวันที่สาวดำจะต้องละ ในเสื้อผ้าในความสวยความงาม ยกเว้นพ่อปู่จะอนุญาตตอนไหน ก็จะต้องทำตามที่พ่อปู่อนุญาต เลขสวนธรรมในงวดนี้สาวดำก็จะไม่พูดอะไรมาก นะคะ เพราะว่า ทุกท่านก็เห็นว่าผู้ติดตาม สาวดำมีผู้ติดตาม 130,000 กว่าคน ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ท่านไม่ให้สาวดำไปหาตัวเลขที่ไหน สาวดำก็ไม่ไปตามคำพูดของพ่อปู่ กับสาวดำที่ พูดกับพ่อปู่ไว้ คือท่านไม่ให้ไปหา ตัวเลขที่ไหน FC ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าสาวดำพูดตรงๆนะคะ คนอื่นที่เขาเปิดช่องเขาเพิ่งเปิดทีหลังคนผู้ติดตาม 200,000 300,000 500,000 แต่สาวดำก็ยังอยู่ที่ 130,000 คน ตั้งแต่2 ปีที่แล้วก็ยังอยู่เท่าเดิมค่ะ คือว่า ไม่มีผู้ติดตามไม่มีผู้ มาตามดู เพราะสาวดำไม่ได้ไปหาตัวเลขที่ไหนไม่ได้มีไปตรงไหนค่ะทำตามที่พ่อปู่บอกทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ตัวเลขก็เช่นเดียวกัน นะคะ ท่านให้ ซื้อก็ถึงได้ซื้อท่านไม่ให้ซื้อก็ไม่ได้ซื้อ แต่งวดนี้ ท่านก็บอกให้สาวดำทำตามนี้ล่ะค่ะ ตัวเลขของที่ใน สวนธรรม ก็มีตามนี้นะคะ มีตามนี้ค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะนี่เลขพ่อปู่คำแสน นะคะFC แคปเอาเลยนะคะ แคปเลยจ้ะ นี่คือความจริงจากสาวดำนะคะแคปเลย นะคะ แล้วก็นี่คือพ่อปู่เจ๊ก ค่ะแคปเลยนะคะ สาวดำก็ไม่ทราบว่าจะออกตัวไหนนะคะ แต่ว่าทำทุกอย่างตามที่พ่อปู่ บอกนี่คือปู่โอเล่นะคะ แคปเลยจ้ะ แคปเลยนะคะ อันนี้อาม่าค่ะ อาม่า นะคะ แคปเลยจ้ะ อันนี้ตาเกี้ยง ตาเกี้ยงงวดนี้ อาม่าอนุญาต ให้มาให้ตัวเลขนะคะ627แล้วก็18นะคะ นี่คือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อปู่แม่ย่าในสวนธรรมนะคะท่านบอกอันนี้ของหลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรงวดนี้เป็นงวดที่5ของท่านนะคะ เนี่ยค่ะแคปไปเลยค่ะหลวงพ่อพรค่ะ อันนี้ของปู่องค์อาจย่าดอก ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้ตามนี้นะคะ อันนี้คือ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ อันนี้ปู่ศรีสุโธให้127และ81ค่ะ นะคะ ทำไมมีสองอันล่ะ มีสองอันเหรอสองใบ627 18อ๋อปู่เกี้ยงให้เนี่ย ให้อ่ะนะคะ นี่ให้น้องน้ำเตยค่ะแต่ท่านมาย้ำอีกแต่เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ปู่เกี้ยงนะ อันนี้เลขน้องเพ้นค่ะ นะเลขน้องเพ้นนะคะท่านผู้ชม ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 4นะคะของน้องเพ้นที่เข้ามา3งวดติด นี่งวดที่4ของน้องเพ้นให้วันที่2วันแรกเลยที่ให้ในงวดนี้คือพ่อปู่คำแสนนะคะ คนละพ่อปู่คำแสนชื่อเดียวกันนะคะแต่พ่อปู่คำแสนนี้เป็นพ่อปู่คำแสนที่อยู่วัดถ้ำนาคาค่ะ ที่สร้าง อาสมให้ท่านอยู่ที่หน้ากุฏิของ พ่อปู่388นะคะที่ท่านตามมาดูหลานค่ะ ตามมาดูหลานก็คือสาวดำเนี่ยค่ะ นะคะ ในเผ่านาคทั้ง4ตระกูลนะคะก็มาหมดมาที่สวนธรรมหมดนะคะงวดนี้ สาวดำก็ ยินดีทำตามนะคะซึ่งสาวดำไม่ได้หวังอะไรนะคะอยาก เดินทางสายเอกอยากเดินทาง สายเอกอยากปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะสำหรับ FC ที่ติดตาม ช่องสาวดำพารวยก็จะเห็นว่าสาวดำคนพูด ตรงค่ะ นี่นะคะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะแคปเอานะคะ สาวดำพูดไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ถ้าหากว่าจะมีคนรักคนดูแลคือวัยนี้แล้วนะอย่าไปคิดว่า รักเลยค่ะต้องถ้าจะมีคน ดูแล ซึ่งกันและกันเรียกง่ายๆว่าฝากผีฝากไข้กันก็ต้องเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมและถือศีลเท่านั้นนะคะถึงจะดูแลชีวิตสาวดำได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็เป็นผู้มีแต่ให้เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่ มีแต่ให้เท่านั้นไม่หวังอะไรในบนโลกใบนี้เท่านั้น หวังแต่คุณงามความดีสร้างกุศลผลบุญเท่านั้นถึงจะคู่กับสาวดำไปได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เอาให้ดูอีกรอบนึงนะนี่พ่อหลวงพ่อพรค่ะ นะคะหลวงพ่อพรค่ะ นะแคปเอาแล้วเนาะ นี่นะคะ แคปเลยจ้า อาม่าให้ทีหลังเพื่อนเลยนะคะอาม่า678และ81ไปตรงกับเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านดูดีๆนะคะ คือเลขในสวนธรรมคือ องค์เทพพ่อปู่แม่ย่าท่านก็จะประชุมกันปรึกษากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ของพ่อปู่โอเล่นะคะ37792ล่างนะคะ นี่ก็คือพ่อปู่เจ๊กค่ะ นะคะชอบของพ่อปู่ไหนก็ซื้อนะคะเป็นกับดวงบุญวาสนาเราจ้า นะคะอันนี้ของพ่อปู่คำแสนซึ่งให้พ่อปู่ให้คนแรกเลยนะคะ ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ สาวดำก็จะไปเอาของที่ของเยอะมากที่จะมา ไหว้ เบิกทรัพย์นะคะไหว้เบิกทรัพย์ และสาวดำก็จะได้อยู่ในชุดขาวตั้งแต่วันพฤหัสจะถึงนี้ เป็นต้นไปนะคะ ทำตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกทุกสิ่งทุกอย่าง สาวดำพูด เป็นในๆไว้นะคะว่า ช่วยแชร์คลิป นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อที่เป็นทานบารมีให้หลายๆคนได้ถูกด้วยกันจะได้ช่วยกันสร้างสวนธรรม นะคะที่สวนธรรมสาวดำ FC ค่ะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า